มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวอยู่เฉยไม่ไหว หลังพ่อของนักเรียนส่งข้อความมาหา อ่านจบรีบเข้าแจ้งความทันที เมื่อเวลา 23 นาฬิกาวันที่ 6 มีนาคม 2567 ที่สภ.พระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ทางด้านนางสาวสมศิริ แจงเจริญ อายุ 20 ปี ครูพี่เลี้ยงพัฒนาเด็กเล็ก วัดชมนิมิตร ถนนสุขสวัสดิ์ ซอยสุขสวัสดิ์ 74 ตำบลบางครุ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ได้เข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกวิทยานามทอง รองสารวัตรสอบสวนสภ.พระประแดง บอกว่าวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมา เวลาประมาณ 8 นาฬิกาได้มีพ่อหรือว่าผู้ปกครองของเด็กหญิงโม ชาวพม่า เรียนอยู่ชั้นอนุบาลที่ 1 ที่ศูนย์เด็กก่อนเกณฑ์วัดชมนิมิตร ได้ฝากซองมากับเด็กหญิงโม โดยภายในซองมีเงินสดจำนวน 3,000 บาท และพร้อมข้อความหน้าซอง เชิงชู้สาว แต่ว่านางสาวบีไม่สนใจจึงได้นำเงินใส่ซอง ให้กับเด็กหญิงโมเพื่อนำไปคืนพ่อของเด็กหญิงโม พอมาเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2567 เวลาประมาณ 21นาฬิกา45 นาที ทางพ่อของเด็กหญิงโมได้ทักไลน์ส่งข้อความพร้อมกับรูปภาพปืนมาให้ พร้อมกับข้อความดังกล่าวทำนองเสียใจและโกรธที่นางสาวบีไม่รับรักหรือปฏิเสธไป โดยก่อนที่จะเกิดเหตุครั้งนี้นางสาวบีครูพี่เลี้ยงได้พูดคุยกับพ่อน้องโมทางไลน์ส่วนตัว ในลักษณะของผู้ปกครองกับคุณครู โดยพ่อน้องโมผู้ก่อเหตุได้ไลน์มาถาม พูดคุยเรื่องของลูกสาวกับนางสาวบี โดยนางสาวบีไม่คิดอะไรก็เหมือนผู้ปกครองทั่วไปที่สอบถามถึงลูกตามปกติ แต่ว่านางสาวบีมาเอะใจวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์พ่อน้องโมส่งสติกเกอร์เป็นรูปหัวใจมาให้จนเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567 พ่อน้องโมผู้ก่อเหตุได้ซื้อของมาฝากที่ร้านแม่ที่ขายก๋วยเตี๋ยว จนมาถึงวันเกิดเหตุนางสาวบี กลัวว่าจะได้รับอันตรายเพราะว่าผู้ก่อเหตุได้ถ่ายรูปปืนส่งมาให้ จึงเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ